สวัสดีสมาชิกช่อง Trader Sai Mour ทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ๆนะครับที่ได้เข้ามารับชมช่อง Trader Sai Mour นะครับ ห่างหายไปนานเลยนะครับ ก็ไม่นานเนาะประมาณสัปดาห์หนึ่งที่ไม่ได้มาแชร์ไอเดียนะครับผม อี พี นี้ก็จะกลับมาแชร์นะครับไอเดียเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ IPDA Trading Today นะครับ ว่าช่วงเวลาการทำงานจริงๆของ IPDA นะครับในระหว่างวันเนี่ยเขาทำงานตั้งแต่ช่วงเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับแต่ต้องย้ำอีกนิดนึงนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังแชร์อยู่ตอนนี้นะครับไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดเองนะครับเป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้มาจากคุณไมเคิลเจเฮนเดอร์สันนะครับที่เป็นเจ้าของ ICT Concept นะครับแล้วก็ผมก็อยากจะมาบันทึกนะครับการเรียนรู้ของผมแล้วก็เป็นการแชร์ไอเดียให้กับเพื่อนๆที่ได้ติดตามได้เรียนรู้แล้วก็ได้นำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองนะครับผมก็หวังว่าสิ่งที่ผมแชร์จะจะสามารถนะครับช่วยเป็น สิ่งที่ทำให้เห็นไอเดียมากขึ้นนะครับแล้วก็เห็น สิ่งที่ต้องนำไปต่อยอดกับตัวเองมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกเรามาแบ่ง ตอนนี้ผมกำลังดูกราฟนะครับ กีวีนะครับนิวซีแลนด์ดอลลาร์นะครับ อันดับแรกตอนนี้ผมดูในกราฟสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็มาแบ่ง ช่วงรายวันก่อนนะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุด ศูนย์ จี เอ็ม ที นะครับหรือว่าเวลาเริ่มต้นของ เอ็ม ที โฟร์ นะครับแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่ง เวลาการทำงานนะครับของ IPDA จะเริ่มต้นที่เวลาเที่ยงคืนนิวยอร์กนะครับ เที่ยงคืนนิวยอร์กหรือว่าเวลาเที่ยงของประเทศไทยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ จะอยู่ที่เวลา เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับในแพลตฟอร์ม เอ็ม ที โฟร์ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นวันเริ่มต้นทำงานของธนาคารนะครับหรือว่าการเริ่มต้นทำงานของอัลกอริทึมนะครับ IPDA นะครับ Interbank Price Delivery Algorithm นะครับผม แล้วก็ จะมีการนะครับ จุดการทำงานนะครับหรือว่าเป็นจุดปิดนะครับช่วงเวลาปิดก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เอ็ม ที โฟร์ นะครับหรือเวลาตีสาม ของประเทศไทยหรือบ่ายสามเวลานิวยอร์กนะครับ ช่วงเวลาของ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับจนถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ เนี่ย คือช่วงเวลาของ IPDA Trading Today นะครับเป็นช่วงเวลาการทำงานของอัลกอริทึมที่เข้ามาเล่นในตลาดในช่วงหนึ่งวันนะครับผม IPDA Trading Today โอเคนะครับ เราก็จะได้เห็น รายละเอียดนะครับที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น นะครับในช่วงเวลาหนึ่งวันว่าเรามองหาอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่อาจจะเป็นสไตล์ที่อยากจะศึกษา การเทรดแบบสไตล์ Day Trade นะครับก็จะได้เห็นรายละเอียดในเรื่องของเวลาที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าเราควรจะโฟกัส ช่วงเวลาไหนในแต่ละวัน หรือสำหรับคนที่อยากเรียนรู้พฤติกรรมราคานะครับที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน การเข้าใจเรื่องของเวลาตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราเข้าใจรายละเอียด ที่จะต้องเรียนรู้แบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้นเช่นกันนะครับผม โอเค ต่อมานะครับมาดู ช่วงเวลาของ London Kill Zone นะครับ London Kill Zone นะครับจะเริ่มต้นที่ ช่วงเวลานะครับตีสองจนถึงตีห้าเวลานิวยอร์กนะครับหรือว่าช่วงเวลาของบ่ายสอง ถึงห้าโมงเย็นเวลาไทยนะครับ ตีสองก็จะอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับใน เอ็ม ที โฟร์ เป็นช่วงเวลาของตลาดแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเปิดหรือตลาด อี ยู เปิดใช่ไหมครับ จนมาถึงตีห้า หรือบ่ายห้านะครับห้าโมงเย็นของประเทศไทยก็อยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับช่วงเวลานี้ เขาเรียกว่า London Kill Zone นะครับผม London Kill Zone ใช้เป็นตัวย่อนะครับ London Kill Zone ลืมเปลี่ยนตัวหนังสือ ต่อมาก็จะเป็นนะครับจุดเวลาที่เฉพาะเจาะจงอีกอย่างก็คือช่วงเวลาของ นิวยอร์ก Kill Zone นะครับก็จะเริ่มต้นที่ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับเวลาไทยจนถึง สี่ทุ่มนะครับ หรือเป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะครับถึงสิบโมงเวลานิวยอร์กก็จะเป็นช่วงเวลา สิบสี่จุดศูนย์ นะครับในแพลตฟอร์ม เอ็ม ที โฟร์ จนถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่คือช่วงเวลาของ นิวยอร์ก Kill Zone เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ นี่คือนิวยอร์ก Kill Zone โอเค ทีนี้เราก็จะได้ นะครับ ช่วงของเวลานะครับในหนึ่งวันของการทำงานของ IPDA นะครับแบบมีรายละเอียดเฉพาะเจาะจง ทีนี้ความสำคัญของมันคืออะไรนะครับ สิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะครับคือช่วงเวลาที่เกิดขึ้นใน London Killzone หรือว่า New York Killzone เนี่ยเราควรจะมาศึกษาพฤติกรรมราคานะครับที่เกิดขึ้นนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง โดยปกติแล้วเนี่ย London Killzone นะครับจะเป็นจุดที่ทำ High ทำ Low ของวันวันนั้นนะครับ มันก็อยู่ที่วันด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูจากค่าเงินนิวซีแลนด์นะครับของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับ เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้อีกนิดนึงนะครับอ๋อเดี๋ยวลืม mark ตรงนี้ไว้ ตรงนี้คือจุดเปิดนะครับไม่ใช่ดิตรงนี้คือจุดเปิด ตามเวลาของ IPDA นะครับ อืม โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันมีรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่เหมือนกันนะครับ ในฝั่งที่เราไม่ได้สนใจ ทั้งที่เป็นเรื่องของ Asia Session นะครับ หรือว่าจะมีเรื่องของ Central Bank Dealer Range อีกนะครับ ที่จะมาใช้ในการคำนวณนะครับ เพื่อดูว่าจะน่าเทรดไหมในช่วงเวลา ในช่วงเวลาของตอนบ่ายที่เป็น London Session นะครับอะไรพวกนี้ก็จะมีรายละเอียดอยู่ แต่ว่าหัวใจสำคัญที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้คือเรื่องเวลาของ IPDA Today นะครับผม โอเค มาดูตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่านะครับหลังจาก หลังจาก IPDA เปิดทำงานนะครับ หลังจากเวลาเที่ยงคืน เราจะเห็นว่าพฤติกรรมราคานะครับ เกิดการ expansion ขึ้นไปนะครับ เป็น protection state นะครับ ขึ้นมาที่ระดับจุดจุดหนึ่งแล้วก็มาเกิดการทำ high ที่ London Kill Zone ตรงนี้แหละเขาเรียกว่า Judas Swing นะครับ เป็นการ protection state เป็นการยืดเยื้อของของพฤติกรรมราคาขึ้นมา วิ่งเข้าหา liquidity ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เกิดการทำ high ของวันนะครับ ทีนี้เรามาดูกราฟ หนึ่ง ชั่วโมง เราจะเห็นว่าตรงนี้มีบล็อกคำสั่งอยู่ใช่ไหมครับ Order Block โอเค อันนี้คือเป็นจุดของ Order Block ถ้าผมดูเข้าไปใน สิบห้า นาทีล่ะ Order Block นะครับ คือแท่งขาขึ้นสุดท้ายก่อนมีการ expansion ลงมานะครับ คือ Order Block Order Block ไม่ใช่อุปสงค์อุปทานนะครับ Order Block เป็นการเปลี่ยนสถานะของการส่งราคาของระหว่างอัลกอริทึมนะครับ ซึ่งสิ่งที่เรากำลังศึกษาอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อและก็ผู้ขายนะครับ ไม่ใช่ supply แล้วก็ demand นะครับ แต่เป็นการศึกษาการทำงานของอัลกอริทึมนะครับ สิ่งที่เราต้องฝึกคิดนะครับ เราต้องคิดให้เหมือนกับ Market Maker นะครับ หรือว่าเป็นผู้ควบคุมขั้นสุดท้ายว่าราคานะครับจะไปที่ใดบ้างนะครับในตลาดจุดที่เกิด liquidity นะครับอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ โอเค ผมลากเส้นตรงนี้นะครับ เป็นเส้น อ่า order block นะครับของกราฟสิบห้า นาทีงั้นผมขอลบเส้นสีดำๆตรงนี้ออกที่เป็นเส้นที่เราลากของ order block กราฟหนึ่งชั่วโมงนะครับโอเคพอเราซูมมาดูนะครับ เราจะเห็นว่าพฤติกรรมราคาใช่ไหมครับ หลังจากตลาด IPDA เปิดเนี่ยหลังเที่ยงคืนนิวยอร์กนะครับ ก็มีการ expansion นะครับ วิ่งเข้าไปหานะครับ order block ของกราฟ สิบห้า นาที แล้วก็เกิดการสร้าง high ของวันนะครับที่ London Kill Zone นะครับ แล้วก็มีการไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ มีการมาล้าง sell stop ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น short term short term low นะครับ ก็มีการล้าง sell stop ลงมา ซื้อเพิ่มนะครับที่ order block ตรงนี้ แล้วก็มีการ retracement กลับขึ้นไปนะครับ กลับมาเก็บที่ order block แท่งนี้นะครับ ในช่วงเวลาของ New York Kill Zone ใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมพยายามอธิบายตรงนี้คือผมจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในตลาดภายในหนึ่งวันเนี่ย มันจะมีช่วงระยะเวลาที่เฉพาะเจาะจง แล้วก็เราจะสามารถหาช่วงเวลานะครับ ที่จะหาไอเดียในการเทรดได้นะครับผม ทีนี้ผมจะอธิบายให้ละเอียดมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะแชร์ไอเดียการเทรดเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆได้นำไปต่อยอดนะครับ ตรงนี้นะครับเราเห็นว่าพฤติกรรมราคาขึ้นมาหยุดที่ bearish order block นะครับ bearish order block ของ เอ็ม สิบห้า นะครับ คือเส้นสีน้ำเงินที่ผมลากให้ดูก่อนหน้านั้น นี่คือที่เป็นจุด หรือว่าเป็นโซนของ order block นะครับ พฤติกรรมราคานะครับ กลับขึ้นมา sell เพิ่มนะครับ หรือว่า reprice นะครับใน order block แท่ง สิบห้า นาทีก่อนหน้านั้นนะครับ ที่เกือบจุดจะทำ high เดิมนะครับ แต่ไม่มีการขึ้นไปล้าง buy stop ด้านบน ในช่วงเวลาของ London Kill Zone นะครับ แล้วก็พฤติกรรมราคานะครับ เกิดการ buy stop ตรงนี้นะครับ ไม่สามารถขึ้นไปต่อได้นะครับ แล้วก็มีการ expansion ลงมานะครับ ละเมิดจุด low ตรงนี้นะครับ ละเมิดจุด low ตรงนี้ไปได้นะครับ ก็เป็นการ break market structure นะครับ หรือว่า market market structure shift นะครับ เป็นการเปลี่ยนสถานะนะครับ การส่งราคาของอัลกอริทึมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแท่ง order block นะครับใหม่ ซึ่งเป็น bearish order block เนาะหวังว่าจะทันนะครับแท่งนี้คือ bearish order block แล้วเราก็จะได้เห็นอะไรอีก เห็นการเกิดความไม่สมดุลระหว่างราคาของตรงนี้ถูกไหมครับ ไส้เทียนตรงนี้ถึงตรงนี้เกิดความไม่สมดุลของราคาขึ้นนะครับ เป็น imbalance เป็น imbalance นะครับ ผมใช้ตัวย่อเป็น ไอ เอ็ม บี นะครับ imbalance หรือจะเรียกเป็น Fair Value Gap ก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับ เราจะได้เห็นว่าพฤติกรรมราคานะครับ มีการ break market structure ตรงนี้ลงมานะครับ เกิด imbalance ของราคา เราจะเห็นว่าพฤติกรรมราคานะครับ กลับขึ้นไปปิด Fair Value Gap ตรงนี้ไหมครับ เห็นไหมไส้เทียนตรงนี้ ปิด Fair Value Gap ปิดความไม่สมดุลนะครับ แล้วก็มีการ reprice นะครับ ที่แท่ง Order Block แท่งนี้ เห็นไหมครับ จุด high กลับมาซื้อเพิ่มแล้วก็ expansion ลงไปนะครับ ก็ลงมาที่บล็อกคำสั่งแท่งนี้นะครับ พฤติกรรมราคาก็เกิด sell stop นะครับ sell stop ที่จุดนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ พอถึงช่วงระยะเวลาของจะเข้านิวยอร์ก Killzone เนี่ย พฤติกรรมราคาก็เกิดการ retracement กลับขึ้นไปนะครับ เราจะหาไอเดียการเทรดได้ยังไงนะครับ เราก็รอใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ทันไม่ถ้าเราเทรดตามการเปลี่ยนแปลงของการส่งมอบราคาของอัลกอริทึมตรงนี้ไม่ทันเนี่ย เราก็มารอเทรดการ retracement ในตลาดลอนดอนในตลาดนิวยอร์กได้นะครับ ที่เกิดขึ้นในนิวยอร์ก Killzone ก็ลากเส้นฟิโบนัชชีนะครับ จากที่ผมได้แชร์มาหลาย อี พี นะครับผมไม่เคยแชร์การตั้งค่าของ Fibonacci นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เผื่อสมาชิกท่านไหนอยากตั้งค่านะครับ ก็เลเวลศูนย์นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดห้า ก็คือจุดสมดุล equilibrium นะครับ ศูนย์จุดหกสอง ก็จะเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ โอ ที อี นะครับ Optimize Trading Entry นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้า นะครับ หรือว่า เจ็ดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดสิบเก้า นะครับ เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการวัดนะครับ การจะทำกำไรที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับ จะเป็นการทำ ที พี ที่หนึ่งนะครับ หนึ่งจุดหกสอง ก็จะเป็น ที พี ที่สอง นะครับ แล้วก็จุดที่เป็น เลเวล สอง ครับ ก็จะเป็นการดูจุด ที พี นะครับ ที่ถ้าเราเทรดเป็นการสวิงนะครับ มองในระยะยาวมากขึ้นนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ผมก็จะโฟกัสที่ ที พี หนึ่ง แล้วก็ ที พี สอง นะครับยังไงก็ลองไปตั้งค่าดูแล้วก็ลองใช้ดูได้นะครับตัวนี้ผมก็เรียนรู้มาจาก ไอ ซี ที นั่นแหละนะครับผมไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังนะครับ ก็ยินดีที่จะแชร์ความรู้ให้กับทุกคนได้ไปนำไปใช้ต่อนะครับผม โอเค เรามาต่อกันนะครับ เราจะเห็นว่าพฤติกรรมราคาครับเกิดการ retracement กลับมานะครับ แท่งนี้ก็หลังจากเกิดการ expansion ใช่ไหมครับ แท่งนี้ก็จะกลายเป็นบล็อกคำสั่งนะครับ bearish order block ถูกไหมครับ เราก็จะเห็นว่าพฤติกรรมราคานะครับ เกิดการ retracement กลับขึ้นมา ซื้อนะครับ reprice ที่จุดที่เฉพาะเจาะจงนั่นก็คือจุดที่เป็นบล็อกคำสั่งขาลงนะครับ เราจะไม่ค่อยดูไส้เทียนหรือว่า wick เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า wick จะเป็นเพียงแค่การดึงของสภาพคล่อง แต่จุดที่เราให้ความสำคัญคือเนื้อเทียนนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าพฤติกรรมราคาของเนื้อเทียนตรงนี้มันเบรกทะลุ order block ทางนี้ไปก็จริงแต่ว่าเวลามันปิดนะครับ เนื้อเทียนมันไม่สามารถผ่านของแท่ง order block ตรงนี้ไปได้ นั่นหมายความว่านะครับ มีการเข้ามาเล่นของอัลกอริทึมที่โซนนี้นะครับผม จุดที่เราเข้าที่ผมสอนไปใน อี พี ที่หนึ่ง ที่ที่สองใช่ไหมครับ หลาย อี พี แล้วแหละครับ จุดที่เราเข้าเล่นได้เราก็จะเล่นในระดับที่เป็นพรีเมียมใช่ไหมครับ ถ้าเราจะเล่น sell buy discount sell premium นะครับ ซึ่งตอนนี้ตลาดอยู่ในระดับพรีเมียมถูกไหมครับ ตั้งแต่จุดสมดุลขึ้นไปนะครับ คือตลาดพรีเมียม คือ premium market นะครับ ตรงนี้จุดที่เราจะสามารถเข้าเทรดได้เลยก็คือนะครับ จะเล่น เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าที่จุด โอ ที อี ก็ได้นะครับ เป็นจุดที่สมเหตุสมผลในการเข้าเล่น โอเค ถ้าสมมติผมจะเล่นที่ตรงนี้นะครับ จุดที่ โอ ที อี นะครับ เราก็เข้าเล่นที่ตรงนี้นะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ผมเข้าเล่นที่จุด โอ ที อี Stop Loss ของผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการดู ที พี นะครับ ก็จะดู สอง แบบนะครับ อย่างแรกคือใช้ Fibonacci นะครับ มาวัดระดับราคานะครับว่าจะ ที พี หนึ่ง ที พี สอง ที่ไหนนะครับ ผมก็จะรอ ที พี สอง แล้วกันนะครับที่จุดนี้ ซึ่งก็หรือจะมารอ ที พี ที่จุดนี้ก็ได้นะครับ เป็นบล็อกคำสั่งขาขึ้นนะครับ ก่อนหน้านั้น ซึ่งจะต้องมีการกลับมาปรับต้นทุนของ Liquidity ที่โซนนี้ เราก็จะมองแบบนั้นก็ได้นะครับ หรือจะใช้ Fibonacci เป็นตัววัดเป็นเกณฑ์ตัดสินใจในการทำกำไรก็ได้นะครับ โอเค เอาออกนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเห็นกันแล้วโอเค เราก็จะทำกำไรนะครับ มาที่ ที พี ของเราก็อยู่ที่แท่งบล็อกคำสั่งตรงนี้นะครับ คิดเป็น risk reward นะครับ ratio เท่าไหร่เนี่ย จุดเข้าอยู่ที่ โอ ที อี นะครับ stop loss อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ประมาณ เจ็ดสิบ จุดนะครับ ที พี ก็ตีไปประมาณ สามร้อย จุดนะครับ ก็ ประมาณนะครับ หนึ่งต่อสี่ นะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ นี่ก็เป็นไอเดียการเทรดที่ อยากแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ทีนี้เราก็จะมาสังเกตพฤติกรรมราคาต่อใช่ไหมครับ เราเห็นว่า มัน กลับมา retracement นะครับ reprice นะครับที่ bearish order block แท่งนี้ แล้วก็มีการ กลับลงไปนะครับ ลงมาล้าง sell stop นะครับ ตรงนี้ แล้วก็วิ่งเข้าหา บล็อกคำสั่งขาขึ้นที่แท่ง สิบห้า นาทีนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเห็นไอเดียในการเทรดนะครับผม แล้วก็ได้เข้าใจเรื่องของ IPDA Trading Today มากขึ้นนะครับ ก็สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก่อนที่จะจบ อี พี นี้ไปนะครับ เราลองมาดู ผมขออนุญาตเอา Clear Template ทิ้งนะครับ สิ่งที่เราต้องไปศึกษาต่อนะครับ เพื่อเป็นการศึกษาพฤติกรรมราคา แล้วก็หาไอเดียในการเทรดนะครับ แล้วก็เป็นการเรียนรู้ตลาดในหนึ่งสัปดาห์นะครับผม เราลองมาดูพฤติกรรม ราคาที่เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของวันจันทร์ นะครับ แล้วก็วันสุดท้ายจุดปิด นะครับ ช่วงเวลาตีห้าที่ผ่านมานะครับ ไอเดียที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ไปศึกษาต่อนะครับ คือการศึกษาพฤติกรรมราคาที่เกิดขึ้น ในหนึ่งสัปดาห์นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าเรามาสังเกตตอนนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าพฤติกรรมราคา ของช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จะเกิดการสวิง นะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือ trading range นะครับของกราฟ week นะครับ เราจะได้เห็นว่าพฤติกรรมราคาของกราฟ week มี มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เกิดการสวิงมาทำ low ที่วันจันทร์นะครับ แล้วก็เกิดการ expansion นะครับ ไปทำจุด high ที่วันศุกร์ แล้วก็มีการ retracement กลับลงมาปิด นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเห็น trading model นะครับ ในการเทรดของแต่ละสัปดาห์ คุณสามารถลองทำแบบนี้ย้อนหลังนะครับ กลับไปเรื่อยๆได้ คุณจะได้เห็น ลักษณะพฤติกรรมราคาที่มี ลักษณะที่เป็นแบบ trading model หลายๆอย่างนะครับ ที่จะเกิดซ้ำกันนะครับ ก็จะเป็นไอเดียเออให้เราทำการวิเคราะห์กราฟแบบมีหลักการ แล้วก็มีไอเดียในการเทรดมากขึ้นนะครับ สิ่งที่ต้องมาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือครับ ช่วงเวลาที่สำคัญนะครับ London Kill Zone นะครับ New York Kill Zone ในแต่ละวันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับทำ high ตรงไหนทำ low ตรงไหนนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ ให้เป็นหน้าที่ของ สมาชิกที่ติดตามนะครับ ได้ไปเรียนรู้กันต่อนะครับ เพื่อเป็นไอเดียนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คง ไม่มีอะไรที่จะมาแชร์เพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับว่าการทำงานของอัลกอริทึมนะครับใน ช่วงเวลา หนึ่ง วันนะครับ มีช่วงเวลาการทำงานถึงระยะเวลาที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ London Kill Zone นะครับ เราจะควรให้ความสำคัญของมันยังไงนะครับ แล้วก็ New York Kill Zone ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปศึกษาพฤติกรรมราคาที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงหนึ่งสัปดาห์นะครับ เพื่อเป็นการเรียนรู้ตลาดเพื่อดูนะครับ โมเดลนะครับ trading นะครับของกราฟ week นะครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่เราสามารถ bias direction ในการเล่นได้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากการดูคลิปนี้นะครับ ใน อี พี หน้านะครับ ก็ยังไม่ได้วางแผนว่าจะทำเรื่องอะไรนะครับ แต่ถ้า คิดอะไรออกมีไอเดียดีๆนะครับ ที่อยากจะมาทำ อยากจะแบ่งความรู้นะครับ ที่ได้เรียนรู้มาต่อเพิ่มเติมนะครับ ก็เราพบกันใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบการ แชร์ไอเดียเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับผม